ที่กองสลากครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ก่อนหน้านี้มีมติอยากจะทำสลากแบบใหม่
อ่า ครับ
ภาพ สิบสองนักษัตรนะครับปรากฏว่าถูกกระแสโจมตีพอสมควรว่าโอ้โหมอมเมาประชาชนหรือเปล่า
นักสัตว์ เขาเรียกว่าโดนชยันโตจากทั้งนักวิชาการทั้งอะไรคนเล่นก็บอกว่าเล่นยากวุ่นวายวุ่นเวอร์
ครับ อืม
สรุปเมื่อวานนี้ประธานบอร์ดนะฮะก็คุณพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะประธานบอร์ดบอร์ดกองสลากเนี่ย
ครับ
แกก็ออกมาชี้แจงเลยอันดับแรกบอกขอโทษขอโทษจริงๆนะไม่สับสนคือมติวันก่อนนู้นนะวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
อืม
มันเป็นแนวคิดเป็นแนวคิดว่าจะทำถ้าทำแล้วจะทำแบบนี้แต่มันจะต้องผ่านกระบวนการนู้นกระบวนการนี้กระบวนการนั้น
อ่า สามกระบวนการ
เออกว่าจะต้องไปผ่านอ่ะไปผ่านกฤษฎีกาไปประชาพิจารณ์ไปผ่านคอรอมอแล้วถึงจะทำได้แต่ประเด็นที่แกพูดแกบอกว่าเนี่ย
อืม อืม อืม
แกก็เป็นแนวคิดแต่ผมไม่เข้าใจแกบอกเป็นแนวคิดนะยังไม่รู้จะทำวันนี้ปีนี้หรือจะทำไม่ทำไม่รู้แต่สุดท้ายบอกทำแน่ก็เลยงงว่าคือในในแถลงข่าวเดียวกันเนี่ย บอกยังไม่รู้เป็นแนวคิดแต่ทำแน่ แล้วสรุปจะทำหรือไม่ทำผมยังไม่รู้ท่านเลยเออ
เอาก็ทำแน่ไง ทำแน่
ไม่แล้วประเด็นคืออะไรแล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราไม่ทำนะเราจะล้าหลังเดี๋ยวเราไปแข่งกับเขาไม่ได้
อ่า เขาบอกว่าโอ้โหโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้นะเข้าไปคลิกเดียวก็เล่นการพนันได้แล้วนะ
เอาก็ไปจับสิฮะมันผิดกฎหมายก็ตำรวจไปจับดิใครดูอะไรอ่ะ
มันก็อีกแบบหนึ่งคือเราต้องปรับตัวไงไม่งั้นไม่งั้นกองสลากจะล้าหลัง
ไม่ได้ ท่านบอกว่าเราต้องแข่งขันแข่งกับใครหวยคุณจะไปแข่งกับใครแข่งกับเจ้ามือหวยใต้ดินเหรอเขาเขาไม่ได้คู่แข่งเขาเป็นคนทำผิดกฎหมายคุณต้องไปจับ
อ่าใช่ อ๋อ อ๋อ
กอง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่ต้องทำแข่งทำให้พอดี
โลกสวยหวยใต้ดินหวยใต้ดินเขามีเกินบ้านเกินเมืองเป็นแสนล้าน
ไม่ได้โลกสวย ก็ไปจับ ก็ไปจับ
เออ
ก็ไปจับ ขายเกินราคาก็ไปจับ
อืม
ใครใครใครอะไรหวยหวยอะไรนะหวยฮานอยออกทุกวัน
อืม
หวยลาวออกทุกวันพุธ
หวยหุ้นหวยหุ้น
ก็ก็ไปจับหวยหุ้นมาเลยก็ไปจับสิใครเล่นก็ไปจับใครมีหน้าที่อ่ะ
อืม
เอาก็บอกรู้เปิดเปิดมาคุณลงไปเปิดในเว็บไซต์คลิกคำว่านี้แล้วเดี๋ยวก็มีพนันมาเต็มไปหมดแจ้งตำรวจเลยครับปธก็มีตำรวจก็มี
อืม คือ คือแนวคิดแสนบอกว่าเฮ้ยมึงทำผิดต้องไปจับไม่ใช่แบบว่าปรับตัวเพื่อเพื่อไปสู้กับคนทำผิด
ไม่ใช่ หวยการพนันไม่ได้เรื่องของการสู้สลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือการพนันที่ถูกกฎหมายไม่ได้สู้กับใคร
ครับ อืม
คุณไม่ได้คุณกำลังให้ความหวังกับประชาชนเล็กๆน้อยๆไม่ได้สู้กับใครเพราะสุดท้ายกองสลากกำไรอยู่ดีถูกไหมใช่
อืม
ไม่อย่าไปแข่งเราต้องทำให้มันพอดีพอดีและไอ้ล้านฉบับที่จะพิมพ์ในล้านใบเนี่ย มากไป
อืม
ถ้าคุณจะถ้าคุณจะพิมพ์นี่ล้านคุณต้องไปลดอย่างอื่นผมผมว่าไม่ควรจะเพิ่มสลากอะไรเมื่อแข่งขันกับใครเด็ดขาด
อืม
ไปไล่จับกุมใช้ถูกกฎหมายแล้วก็จบแค่นั้นน่ะ
คุณพัชระก็ยังบอกเลยนะประเด็นที่เอาไปบอกกันว่ารัฐถังแตกเนี่ยเลยเออเขาบอกว่าไม่ได้แตกนะ
ไม่แตก แต่เงินมีไม่เยอะ
เออ
ซื้อของเยอะ
เอาเหรอ
เออ
ช็อปเยอะ
เขาบอกว่ารายได้ที่เขาส่งให้กองสลากไอ้ที่กองสลากส่งให้รัฐมันไม่ไม่กี่หมื่นล้านมันไปเทียบกับงบประมาณเป็นสามสี่ล้านล้านอะไรไม่ได
เออ อ่ามันมันไม่เกี่ยวกันคนละประเด็น
้ แต่แต่มันก็เยอะ
สรุปแกบอกว่าไงนะขอโทษ
จะบอกว่าขอโทษที่ทำให้สับสนไปเป็นแค่แนวคิดแค่อนุมัติไปเดี๋ยวต้องไปศึกษาไปอะไรก่อนแต่ทำแน่
อ้าว
งงไหม
อ้าวก็ทำแน่ไงก็ต้องทำแน่แหละ
โอเคครับ